การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวบุปผา อินสิริ อายุ 42 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่บรรจุแต่งตั้งวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีการศึกษา 2539 โรงเรียนคลองพระอุดมวิทยาคม ระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา 2542 คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกาศนียบัตรบัณฑิต ปีการศึกษา 2555 ป.บัณฑิตสาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยปทุมธานี การปฏิบัติการสอน จำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาพระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ถึง 1/3 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาพระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ถึง 2/4 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาพระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/7 จำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/5 ถึง 1/6 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เรียนเสริมเพิ่มความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาธารณประโยชน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/4 ประชุมระดับระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1/4 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากกลุ่มงานต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/4 2. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาการ เวรกลางวันวันหยุด 3. ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุประจำกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชามอบหมาย การประเมินผลการปฏิบัติตน การปฏิบัติตนวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น การมีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ การปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด มีการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ มีการเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรม ท้องถิ่นหรือชุมชน ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ การมีจิตบริการและมีจิตสาธารณะ การต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีการให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค มีการทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มีการตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน มีการสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน มีการทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มีการมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ มีการประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมนะคะ
การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหาและแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา
บ้านถึงบ้านพงธรเลย พงธรบ้านอยู่ตรงไหนคะ
บ้านอยู่ตรงคลองสาครับ
คลองสะหุยบ้านอยู่คลองสะ บ้านอยู่คลองสะคือใกล้มากเลยใกล้โรงเรียนนะคะ พงธรเดินทางมาโรงเรียนยังไงคะ
จักรยานครับ
อ๋อ มาจักรยาน ปกติพงธรอยู่โรงเรียนคลองสะไหม
ใช่ครับ
อ๋อคลองสะ
ก็คนที่นั่นที่พี่คน มีนาเนี่ยเขาก็ไป
อ๋อ
อยากรู้เราก็ต้องกล้าถามว่าอย่าไปอายเขาเพราะเราไม่รู้เราต้องถามเขา
ค่ะ ดีดี
คุณครูจะได้อธิบาย
ค่ะ แล้วนี่จะไปไหนกันต่อคะเนี่ยเห็นพงธรบอกว่าจะไปตลาดเหรอ
เขาจะไปตกปลา
อ่าเมื่อกี้บอกว่าจะไปตลาด
ตกปลาแล้วเขาก็ไปขายเขาก็มีรายได้ฮะ
<laughs> อ๋อ
งั้นเนี่ยช่วงว่างเขาก็ตกปลาขาย
อ๋อแล้วตอนนี้จะไปทันเหรอคะมืดแล้วเนี่ยค่ำแล้วเนี่ย
เขาก็เดี๋ยวไปดาวข้างบ้าน
อ๋อจ้า
เนี่ยหน้าบ้าน
แล้วไปตกแล้วได้ไหมคะ
เขาก็ได้
อื
โลบางทีครึ่งโลบางทีโลกว่าอะไรก็
อ๋อขยันเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือออกแล้ว
เออออกแต่เช้า
ค่ะ ค่ะคุณย่างั้นก็
ครับ
ไม่รบกวนนะคุณย่าดูแลตัวเองนะคะอย่าลืมไปฉีดยานะ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ เดี๋ยวขอคุยกับพงธร
การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างมีระบบ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารงานสารสนเทศของสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ